ทำกันเต็มที่ครับเพื่อแมตช์ซีเกมแมตช์นี้เลยครับเพื่อที่เราจะทำผลงานให้มันได้ดีที่สุดครับแบบเล่นให้ รู้สึกว่าคนไทยกลับมาเชียร์วอลเลย์บอลไทยแบบเยอะขึ้นครับผมครับ
ความแตกต่างระหว่างก่อนหน้านี้กับหลังจากที่มีโค้ชมาเนี่ยแท็กติกหรือมีอะไรที่เริ่มเปลี่ยนไปบ้าง
ก็ถามว่าโค้ชเกาหลีคนนี้เขาก็มีแท็กติกที่ ดีขึ้นแล้วก็บวกกับทัศนคติครับแบบความคิดเราปรับ mindset ให้นักกีฬาแบบว่าเล่นเพื่อเราเล่น วอลเลย์บอลทีมชาติเนี่ยเราเล่นเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เราดึงศักยภาพของผู้เล่นน้องๆเนี่ยให้มันดีขึ้นให้แบบคิดเฮ้ยครั้งหนึ่งเรามีโอกาสเล่นทีมชาติเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดหรือว่าเต็มที่ครับผมประมาณนั้นครับ
คะรู้สึกถึงความต่างอะไรไหมคะจากเดิมแล้ว
ก็มีแตกต่างมากขึ้นนะครับ เพราะ ในการที่เขามาคุมทีมครับก็เขาใส่ใจเรื่องรายละเอียดของนักกีฬาและตัวผู้เล่นมากขึ้นครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในแต่ละบุคคลเนี่ยครับเขาสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ มันเป็นการปรับเปลี่ยนค่อนข้างยากครับแต่เราก็พยายามปรับเปลี่ยนให้มันดีที่สุดครับ
ฝากบอกแฟนๆนะว่าเรา ทีมชายก็คือ ทีนี้ของเรา
ก็อยากจะบอกแฟนๆชาววอลเลย์บอลชาวไทยนะครับก็ปีนี้นะครับพวกเราเตรียมพร้อมมา 100% ครับไม่ว่าจะเจอชาติไหนพวกเราก็สู้เต็มที่ครับ
ก็อยากฝากให้แฟนๆครับช่วยกันเชียร์วอลเลย์บอลชายไทยด้วยครับก็ปีนี้ก็ทำผลงานให้เต็มที่แล้วก็ให้ดีที่สุดครับผมครับ